โอ้ทีมกู ฮือ เออเอามาดิโอ้โหกูยืนเป็นป้อมปราการเลยเฮ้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 ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาดิ อืม อือโอ้โดนหนักแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมีฮิวมีฮิว ฮิวเอาดิมาต่อเลยต่อเลยมึงมาดิ โอ้โห เอ้ยนาตาย่านาตาย่าฮะอืมสแมัทมา เลยเอาดิเอาดิ มาจ้ะมานี่มึงโดนกูเลยเออเอาดิเออล่วงสวยเทวนัทกูโดนอีกแล้วมาเอามัน เออ เออ มึงทำอะไรลาวิวฮะอืมจะไปไหน จะไปไหน อืมเออ ระเบิดภูเขาเบากระท่อมเด้งไปดีอืออืมอือ ไอ้นี่ไอ้นี่มึงจะห้าวอย่างเดียวเลยเฮ้ย เฮ้ย เชียร์แล้วเชียร์แล้วอืออืออือ อืออือ อือเอาแม่ดิอือ เออลง carry ก่อน carry กูอยู่ไหนวะ แม่งกดไม่เคยถูกเลย ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี บอกเลยว่าผมมาเล่นเกมแรกเลยนะเนี่ย <laughs> คุณผู้ชมเอามาลงแรงด้วยไอ้สัส แล้วรอบนี้เทลนัท first แม่งหยิบมาก่อนเลย <laughs> หยิบมาก่อนแบบงงครับ <laughs> ตุ้ม เอ้า แม่เมื่อมันมีสองชีวิตผมลืมคิดเลย เดี๋ยวเราไปเช็คบูให้ก่อนเนาะ ค่อยค่อยไป โอเคไม่มีนะไม่มีคนเอา ดีละ <laughs> มึงเป็นใครโอ้ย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  ฝั่งตรงข้ามตึงๆมะเนี่ยฮะ มึงตึงๆหรือเปล่าตึงๆหรือเปล่าเราอ่ะตึงๆหรือเปล่าเออเออเออ เชียเยอะว่ะเฮ้ย เชียว่ะเชียแล้ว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 โอ้ โดนลุมใช่ไหม เพิ่งได้รองเท้ามา ปะทะกันแล้วว่ะ ปะทะกันแล้วว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะป่ากูโดนแล้วว่ะเฮ้ยไม่มีใครช่วยแม่งเลย พวกมึงแม่งหยิบตัวปัญญาอ่อนมาทั้งนั้นเลยโอ้โหทีมกู เออ เออเอามาดิโอ้โหกูยืนเป็นป้อมปราการเลย โอเค มันไปแล้ว วาวาบกลับบ้านดีกว่า เอาเอาเว็บก่อนดีกว่าเนาะ เอาดิ มึงก็มาดิโอ้โห ยังจุกครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้วเพื่อนพอแล้ว อืม ด้านบนโดน เอาไหมเอาไหมเอาไหมเพื่อนเอาเลยเอาดิโอ้โหทำไมมึงไม่เอาวะมึงก็ตามกูดิโอ้โหเปิดอติหนีเลยว่ะอือ
New engine from pain that's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession. All in his possession, you got their attention.
เฮ้ย
I leave an impression and take a redemption.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
Just
เฮ้ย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  โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาดิ อืม อือโอ้โดนหนักแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมีฮิวมีฮิวฮิวเอาดิมาต่อเลยต่อเลยมึงมาดิ โอ้โหระเบิดครับอืมระเบิดภูเขาเผากระท่อมอืมเลื่อนเหลือจอเดียวเอามาหน่อยดิ โอเคครับลงล่าง
He's been looking for somebody who could save him instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem.
โอเค
We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a chase, I don't wanna place, I wanna be first.
ฮัลโหล สหายเรา มาแล้วสหาย
Work till it hurts, dehydrated thirst till I'm in a hearse. Uh. High ambitions and the right mind can take you so far.
อีมา จ้ามึงมา ดิดิ
It's like you lived a few lifetimes.
เปิดอันตีนี้อีกแล้วเฮ้อมึงเปิดอันตีนี้อีกแล้วเหรออืมนี่ลาวิวเห็นนะเห็นนะอืม มึงจะไปไหนฮือมึงจะไปไหนฮือโอ้ยเอ้ยนาตาย่านาตาย่า อืมสแมัทมา เอาดิเอาดิ มาจ้ามานี่มึงโดนกูเลยเออเอาดิเออล่วงสวยอืมเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแค่รีโดนแค่รีโดนต้องรีบไปหาแล้วโอ้ my god โอ้ my god สหายเรามาแล้ว โอ้ อืม อืม <laughs> ล้อเล่นนะ ทุ่ม โอเคครับ ต้องต้อง ต้องช่วยเขาสักหน่อยโอ้โห อือ อืม มามามา โดดเข้าไปมาไม่มีใครอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะวาร์ปกลับดีกว่ามั้งยังยังยังก่อน ยังก่อน มานี่ทำอะไรโอ้โหล่วงไปเลยครับผม <laughs> ล่วงไปเลยว่าเคยมีพลาด โอเคผม เอาป้อมก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวค่อยกลับ บ้านกลับตอนไหนก็ได้หรอก มือมาดิ เออเออกูถอยแล้วเฮ้ยเพื่อน กูถอยแล้วนะถอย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 ไม่ไหวนะเฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวถอยถอย ถอยบักซาด เออ เฮ้ยเฮ้ยแถวนั้นกูโดนอีกแล้ว แถวนั้นกูโดนอีกแล้วมาเอามัน อือ อือ มึงทำอะไรลาวิวฮะอืมจะไปไหน จะไปไหน อืมเออ ระเบิดภูเขาเบากระท่อมเด้งไปดีอืออืมอือแตกหมด อืม เอ๊ะ อือลาดไป โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลนบนโดน ไม่มีคนไปกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันดีกว่า อือ มา โอเคได้ฟอสเขปมาเอ้ย พวกมึงทำอะไรกันเฮ้ยโอ้ลาวิวโดนเด้งดึงสติงแมวเฮ้ยซานิดกูซานิดกูอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายซานิดซานิด มาดิซานิดต่อดิซานิดเออมึงต้องต่อแล้วเพื่อนจังหวะนี้เออ อือหือ โอเค อ้าวมาจ้า มึงโดนมึงโดนมาจ้าโอ้ อืมเรียบร้อยร้องจาก โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ my god โอ้โอ้กูโดนกูโดนหนักมาก เออเออฮิวฮิว อืม แครี่กูโดนอีกแล้ว อะไรฮะมึงอะไรเฮ้ยมึงอะไรเฮ้ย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 กูเกือบตายเฮ้ยโอ้โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวขอ warp ก่อนขอ warp ก่อน เดี๋ยวเราจะได้ลงนะเปิดได้เลยอ่าลงซานิดแล้วกันนะ ซานิดซานิดซานิด ไอ้ ลุยเว้ยซานิด ไอ้ปุ่มโอ้หายเลย โอ้โอ้โอ้ my god อืมอืมโอ้ทำไม กูโดนอีกแล้วเหรอมึงมานี่โอ้กูกำลังเฉยฉันลูกลุงอื้อ โอ้เดี๋ยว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  แม่งทีมกูอย่างอ้าวเลย เอออย่าลุยอย่างเดียวเลยอืม เอา โอเคเรากลับบ้านดีกว่าเนาะ นาตาย่าไปบวกเฉย ลูก โอเค ได้ทอยมาแล้ว มึงจะไปไหนฮะ อ้าวมาจ้าหลุดอย่างนี้หลุดตำแหน่งอย่างนี้เออเดี๋ยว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 วางลงก่อนใจเย็นใจเย็น ตึงใจเย็นเออมึง ฮิว โอ้เพื่อนเราตายหมดว่ะ เดินตามมาจ้าเออเดินตามเอ่อแครี่เนาะเราอืม เงินดีด้วยนะ <laughs> เดินตามแครี่เงินดีซะด้วย เอ้า วีล่าหลุดตำแหน่งหรือเปล่านะ หลุดตำแหน่งหรือเปล่าเราอะ ไอ้นี่ไอ้นี่มึงจะห้าวอย่างเดียวเลยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วอืออืออือ อืออือ อือเอาแม่ดิอือ เออลง carry ก่อน carry กูอยู่ไหนวะ แม่งกดไม่เคยถูกเลย จะเปิด ulti แต่ก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะ อ้าวอ้าว จะไปไหนฮะอุ้ย เสียงดังตุ้ม <laughs> โอเคครับลง ซับอืม เออกระตุกตุก แตกสามทางละ ชนะแล้วแหละ เกมนี้ไม่ตึงเท่าไหร่นะ อืมโดดไปกันวะเนี่ย <laughs> เออแต่ไม่เป็นไร เคลียร์เคลียร์ละเคลียร์ไปก่อนแล้วกัน อันนะ โอ้ เออ เออ แหมจะบวกกับทีมพี่ โอ้โห damage ทีมผมไม่อย่างโหดเลย อืม เอ้ยอืม slow life slow life จบเกมครับผม Victory ชนะแบบง่ายๆเลยว่ะเกมเนี่ย ผมก็นึกว่าจะตึงกว่านี้ แหมถ้าเจอทีมตึงกว่านี้เนี่ย ผมจะเล่นยากมากเลยนะ เพราะว่า ulti ผมยังไม่ช่ำเลย <coughs> โอ้ได้อันดับสองว่ะ ไม่เลวเลย โอ้โหได้เหรียญทองอีกแล้ว เรานี่มันหมานจริงๆ เพิ่งเล่นเกมแรกเลยนะ Xeniel ผมอะ โอเคครับผมคุณผู้ชม โอเคก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมแค่นี้ดีกว่านะครับคุณผู้ชม สกอร์ถือว่าสวยมากเลยนะ สองสิบสองอ่ะ อืม ปิดคลิปแล้วกันนะ